สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำชุดที่มาใหม่นะครับสำหรับสายเติมน้อยและก็สายฟรีนะครับ จะเป็นชุดอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับมันจะอยู่ในหมวดเบตเตอร์เลตนะครับและก็จะอยู่ในกล่องนี้นะครับนี่นะครับทุกคนตัวนี้เป็นชุดใหม่นะครับราคาชุดนี้อยู่ที่150 UC นะครับของผมมันอาจจะขึ้น130 UC นะครับอันนี้ผมมีส่วนลดนะครับสำหรับใครที่อยากมีส่วนลดอย่างนี้นะครับต้องสมัครรายเดือนนะส่วนลดก็ไม่ได้มาฟรีนะครับต้องสมัครรายเดือนนะถึงได้ตัวนี้จะเป็นชุดของมิสเตอร์บอลนะครับเดี๋ยวเราซื้อกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองใส่ก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็จะมีหมวกใช่ไหม อ๋อนี่ครับนี่เป็นชุดของมิสเตอร์บอลนะครับชุดก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปเดี๋ยวขอแนะนำเกี่ยวกับสายฟรีหน่อยนะครับบางคนนะครับก็เพิ่งเล่นเกม PUBG มานะครับก็ไม่รู้ว่ามีอะไรที่เป็นของฟรีบ้างนะครับ ของฟรีนะครับมันจะอยู่ตรงคำว่าแลกนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายกาชานะครับชอบสุ่มกล่องนะครับมันก็จะมีกล่อง พรีเมียมนะครับ แล้วก็กล่องคลาสสิกนะครับที่สุ่มได้ฟรีนะนี่ครับมันจะมีอยู่2กล่องนี้นะครับแล้วมีกล่อง supply นะครับอันนี้ก็สามารถเปิดได้ฟรีเหมือนกันนะครับแต่เราต้องมีคูปองในการเปิดนะ แล้วก็กล่องทหารนะครับ กล่องนี้เกลือมากๆนะครับบอกไว้ก่อน เราสามารถหาคูปอง supply ได้จากไหนบ้างนะครับให้เรากดคำว่าแลกนะครับ หลังจากที่เรากดคำว่าแลกมานะครับตัวนี้นะครับเราสามารถเอาเหรียญเกลือนะครับมาแลกได้เลยนะครับใครมีเยอะก็สามารถแลกได้เลยครับมีทั้ง skin ปืนแล้วก็เสื้อผ้านะครับ มีหมวกน้ำด้วยนะ มีคนบอกว่าหมวกน้ำแลนะครับนี่นะหมวกน้ำ แลไม่แลก็ดูกันเอาเองนะครับมันก็จะมีเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายนะครับในนี้นะสำหรับใครชอบตัวไหนชุดไหนนะครับก็สามารถกดแลกได้เลยนะครับสำหรับสายคูปองหรือว่าสายกาชานะครับผมแนะนำให้มาแลกคูปองคลาสสิกแล้วก็พรีเมียมเก็บไว้นะครับ มันจะให้แลกวันละ5ชิ้นเท่านั้นนะครับ เราก็สะสมไว้ทุกวันนะครับ เอาไว้เปิด สำหรับคูปองคลาสสิกนะครับมันสามารถเอาไว้ลุ้น M4 น้ำแข็งได้นะครับสำหรับใครนะครับที่ฝันว่าอยากจะมีปืนอัปเกรดเวล7สักกระบอกนะครับในอนาคตนะครับผมให้แนะนำแลกกระป๋องสีไว้นะครับส่วนกระป๋องสีนี้นะครับมันสามารถแลกได้สัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ แลกไว้นะครับเผื่อจะได้อัปเกรด M4 น้ำแข็งในอนาคตนะครับส่วนคูปองคลาสสิกนะครับเราก็สามารถ เอามาสุ่มลุ้น M4 น้ำแข็งได้นะครับในกล่องนี้นะ นี่นะครับ M4 น้ำแข็ง ใครดวงดีก็ได้ไปนะครับอันนี้ขึ้นอยู่ที่ดวงนะครับ บางคนสุ่มเป็นแสน UC นะครับถึงจะได้บางคนหมดเป็นแสน UC ก็ไม่ออกก็มีนะครับ ต้องอยู่ที่ดวงอย่างเดียวนะครับสำหรับ M4 น้ำแข็งนะมันไม่มีการันตีนะครับว่าจะได้นะ โอเคนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นร้านค้าแคนนะครับมันก็จะมีกระป๋องสีนะครับแล้วก็คูปองคลาสสิกนะแล้วก็มอไซค์นะครับ ส่วนมอไซค์นี้นะครับก็เอาไว้ส่งให้สาวนะแล้วก็จะมีคูปอง supply นะครับเราก็แลกเก็บไว้ เพราะว่าเหรียญแคนเราไม่ได้เอาไปทำอะไรอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอาไว้ซื้อมอไซค์ป๋องสีคูปองคลาสสิกพวกนี้นะครับที่เหลือมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะครับสำหรับเหรียญแคนนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ